สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้ก็มา เอา คลิปให้เบิ่งและจ้ะน้อยเนาะอืม นี่จ้ะ พากันนอนหน้าจ้าพี่น้อง อุ๊บ นี่ อึ๊บครับ พี่ขุนศึก อืมทักทายแล้วก็นอนต่อแขวบ่มีแล้วน่ะ แขวหักเบิดละ แขวบ่เหลือแล้วพี่น้องฮะ อืม แขวหลุดไปแล้ว พี่ใหญ่ของเราฟันหลุดหมดเลย ไหนแม่ดูฟันเด้ อืม <laughs> ฟันหลุดหมด แต่ไม่กวนแล้วนอนนอน <laughs> นี่ก็คือกันนะ ตาเหล่นะ <laughs> มันเขี้ยวมันเขี้ยว จังสี่ได้อ เอ้ยเนาะไปนอน นอนลง ไปหยุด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  ต่อหน้าต่อตาแม่เลย นี่ก็มากวนนี่เลยเด้อนี่ นอนลง นอนลงนอนลงอืม หยุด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  อืม อืม โอ้ย เหนื่อยละ กินยากันล่าลอย พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะคือเนี่ย ยังยัง อืม อันนี้ก็มาตักกวนอยู่นี่แหละ แล่นเล่น บ่มีหยังก็มายังมาสูมาเสียดมาสีแม่อยู่นี่ล่ะ เออ อย่างคือหัวแต่กินข้าวมานึงหั่นคือสิหิวข้าวไว กินข้าวบ่ต้อง ถ้วยบักใหญ่หนึ่งเอาโลด อืม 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 ข้างนอกก่อนบ่ได้เอาอาหารไปให้ เดี๋ยวเอาอาหารไปให้ แมวข้างนอกกันแมวจรกันพี่น้อง จะรีบโตนมันบ่ให้ก็ได้ เกี่ยวของฮอม โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมันออกมาได้ สวัสดีครับผมวันนี้หยุดเหรอคะ อ๋อพากันเที่ยวไหนพ่อลูกสวัสดีค่ะพ่อเก่ง ไปไปไปอย่าซน อย่ากวน เอ๊ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาก็ตีกัน นี่มากไรเนี่ยมาก มากเจ้านี่ ชอบสลิด อืมอืม เอาอีกแล้ว โอ้ยบัก จอมเรือ ไม่แต่สั่งหรือเนี่ยบัก สีหมอกอะ อืม อืม ตอนแรกก็นึกว่าตัวนี้นะพี่น้อง นึกว่าตัวนี้จะไม่รอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อุ้มอยู่ในมือเนี่ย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  โอ้ยหายน้ำตัวนี้แหละเนี่ย ไปมาก็รอด เก่งด้วยนะเนี่ย จมูกดำนั่นนะอะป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 ะ นี่นั่นนี่ตา ตาสีฟ้าบ่แต่ว่าบ่สามัคคีนะเก่งหลายนั่นน่ะ เก่งคักกันน่ะ เก่งคักเก่งแน่นะเพิ่นน่ะ นี่อหย่างน่ะ ไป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 นอนไกลๆ เอาอีกละไปนอนไกลๆ แต่ละมื้อ บ่หนีไปไสเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ หือ เอ้ยเนาะ แม่มากมักสีนี่มากสลิดเลย อืม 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 ดำเกิง ดำเกิงเขาบ่เล่นกับตัวน้อยพี่น้อง เขามักเล่นกับตัวใหญ่นั่นเห็นบ่ ดำเกิงนี่สุดยอดบักนี่บักจอมพังนี่จอมเรือบ้าน แล้วก็สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็มาพ้อกันใหม่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า สำหรับการกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดช่อง ป.รักแมว channel ให้นำแน่ด้วยจ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้ะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยจ้ะเด้อร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป อยู่ดีมีแฮงด้วยจ้ะ สุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้องตะลิตวนย่างขาแหลกๆนะ <laughs> อ่ะ อันนะอันพุระโอ้ยเนาะลูกซ้ายข่อย แต่ก่อนมาดแม่นคือหยังพี่น้อง เท่บ่มีไผสู้ได้ในซอยเด้อ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย